หมุนนิดนึงฟรี ของส่งกลับนะคะ เดี๋ยวจะให้พนักงานเราประกอบให้นะคะ เขาส่งประเด็นที่หนึ่งคือ ฟรีแกะไปเลยจ้ะเดี๋ยวพี่ถ่ายไว้อย่างนี้ ประเด็นที่หนึ่งเดี๋ยวเธอประกอบเลยนะฟรีได้เช็คของเลย ประเด็นที่หนึ่งคือ แจ้งขอคืนเงินเข้ามาว่าสินค้าทำงานไม่สมบูรณ์ ขอหลังจากที่เขาแจ้งในแชทนะคะ เขาแจ้งในแชทว่าประกอบไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณ 5 ทุ่ม 43 34 นาทีของวันศุกร์นะคะ ของวันศุกร์นะคะ อันนี้วันจันทร์ วันศุกร์วันที่เท่าไหร่นะฟี วันนี้
ศุกร์
30
27
วันศุกร์ที่ 27 นะคะ แล้วเราก็ตอบช้านะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงกลางดึก เราไม่ได้จ้างแอดมินตอนดึกนะคะ วันเสาร์ตอนเช้าตี 4:59 นาทีเราส่งวิดีโอให้นะคะ เปียกไหม
ไม่เปลี่ยน
โอเค เราส่งวิดีโอให้นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็แจ้งเข้ามาอีกนะคะทำไมสีมันต่างกันตรงเกลียวนะคะ เราก็เลยแจ้งว่าสีแต่จริงๆแล้วว่าสีมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกต้องไหมฟี
ถูกต้อง
เนี่ยเอาสีขึ้นมาหน่อยจ้ะ สีมันจะเป็นทุกกล่องนะคะ เราก็เลยตอบต่อเขาไปว่าเออ ถ้าเขาต้องการสีเกลียวที่มันเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวหาส่งให้นะคะ จริงๆแล้วทุกท่านจะได้รับแบบนี้ ตรงขั้วจะได้รับสีทอง ตรงนี้จะได้รับเป็นสีนี้นะคะ จะไม่เหมือนกันทุกกล่องเลย แต่เดี๋ยวเปิดให้ดูไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ทางเจ้าหน้าที่ของระบบดูด้วยนะคะว่า เดี๋ยวเราจะแกะออกให้ดูเลยว่ามันเหมือนกัน มันเหมือนกล่องนี้ สีหนึ่งเป็นอย่างนี้ อีกสีหนึ่งเป็นอย่างนี้ แล้วเขาจริง ๆ อ่ะเขาแจ้งในระบบว่า มันใช้งานไม่ได้เพราะเขาใส่ไม่เป็นอ่ะนะคะ จากนั้น ประเด็นที่สองเราตอบไปว่าถ้าอันนี้ก็คือพนักงานเราคงใส่ผิดเข้าไปคนละสีอะไรอย่างเงี้ย เพราะเรายังไม่ได้ดูกล่องอะนะคะ พอเราถามพนักงานเราจึงทราบว่าอ๋อมันคนละสี ประเด็นที่สามเพื่อแล้วเรารอแล้วเขาก็แจ้งเข้ามาว่า อ๋อ ไม่น่าล่ะ ใส่ไม่ได้ เราก็เลยพยายามแจ้งเขาว่ามันไม่ใช่ใส่ไม่ได้ มันคนละสีแต่มันจะใส่ได้อย่างแน่นอน ยังไงนะฟี
เขาพยายามจะเอาออก มันติด
อ๋อ
ด้านใน
มันพยายาม อ๋อ พยายามเอาสายออกจากตรงนี้มันเลยติด
ใช่ก็เลยเขาบอกว่าก็เลยใส่ไม่ได้
ไม่ควรดึง เออ เพราะว่าในรูปเนี้ย
ใช่
ในรูปนี้เจ้าหน้าที่จะเห็น
เนี่ยไม่มีเลยเนี่ย
ในรูปนี้เจ้าหน้าที่จะเห็นว่าสายออกมาจากตรงนี้เห็นไหมคะ แต่อันเนี้ยมันดึงออกมันพยายามเอาออก
ติดเลย ดึงติดตรงนี้เลย
ดึงจนติดตรงนี้
ใช่แล้วเราจะดันก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้เลย
อันเนี้ยคือมันทำพังละ
อืม
แต่ในรูปเนี้ย ฟรีเธอมาดูเนี่ย สายยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ครับ อ่าอ่าอ่า
เห็นไหม สายยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย แล้วก็งงว่าทำไมมันถึงดึงสายออกนะ
ก็ถ้าจะบอกว่าประกอบตรงนี้ไม่ได้
นี่ไง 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 สายอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
อ่าใช่
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยดูเนี่ย
แต่อันนี้ดึงสายออก
ดึงตรงอยู่ตรงนี้แล้วอะ
ดึงมาถึงตรงนี้แล้ว เพราะอันนี้มันยาวเลย ยาวเฟื้อยเลย
กับเขาพยายามดึงออกมา
เพราะทำไมมันถึงออกยาก เพราะตรงนี้มันจะเป็นช่วงข้อต่อตัวยูนะคะ แล้วหัวมันจะเป็นหัวใหญ่ๆนะคะ หัวใหญ่ๆนะ แล้วพออันนี้มันก็จะติด อ่ะเดี๋ยวประกอบให้ดูก่อนละกันว่าประกอบยังไง เดี๋ยวพนักงานเราจะประกอบให้ดูนะคะ
อันนี้ประกอบแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ฮะ ประกอบทั้งชิ้นเลย ประกอบทั้งชิ้นเลย มันจะได้ดูว่าเราประกอบเป็นยังไง แต่สายเนี่ยเดี๋ยวพนักงานเราจะเอาออกเอง แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเอาออกยาก เพราะมันพยายามดึงออก
ตอนนี้จะประกอบไม่ได้เพราะว่าสายเนี่ยเราจะดึงออกไม่ได้เพราะว่ามันต้องดึงสายให้สุดตรงนี้
มันติด เออ เออ
ถึงจะประกอบ
แล้วเป็นยังไง เอาตรงนั้นออกได้ไหมฟรี เนี่ยค่ะ มันเป็นช่วงเนี้ยฟรีเธอหันฝั่งโน้นมาฟรี หันอันนี้มา เนี่ย เจ้าหน้าที่จะเห็นตรงนี้นะคะ เนี่ย อันเดียวกันกับตรงนี้ ฟรีเธอเอามาตรงนี้หน่อยใกล้ๆจอ เนี่ย สายยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย สายยังยาวเฟื้อยอยู่เลยแต่ดึงออก ทำไมร้านจึงแจ้งว่ามันยากรู้ปะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นตัวยูพอหัวมันไปติดน่ะ มันจะเอาพอหัวมันไปติด มันจะเอาออกยาก และตรงนี้ไม่ควรดึงออก เพราะตัวไฟกับตัวคานเป็นตัวที่ติดกัน แล้วสายตรงนี้หัวมันจะใหญ่ๆฟรีเธอแกะหัวออกมาให้พี่ดูหน่อยหัวเป็นยังไง อันนี้มัน7 เซนเนาะหัวมันจะใหญ่ๆเนาะ มันถึงบอกว่ามันประกอบไม่ได้ไง มันถึงมาทันมันถึงมาไอเนี้ย
และอันนี้ เหมือนกับเขาดึงออกมาจากตัวนี้เลย มันเขาใส่เกลียว น่าจะหมุนเกลียวแล้วมัน ไม่ตรงอ่ะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ดูนะคะ แล้วหัวมันใหญ่ มันดึงออกไม่ได้ เพราะข้างในมันเป็นรูเล็กๆ มันพยายามดึงออก เราไม่แน่ใจว่ามันจะดึงออกทำไมนะคะ
ไอ ตรงนี้อ่ะ
อันนี้คือเสียเลยนะถ้าพนักงานเราออกเอาออกไม่ได้คือเสียเลยนะ
ต้องอยู่ อันนี้ต้องอยู่กับตรงนี้ เดี๋ยวคอยดู เพราะว่ามันกลับ
เดี๋ยวเปิดตัวนี้ให้ดู เดี๋ยวเปิดตัวนี้ให้ดูว่าเป็นยังไง ของมันจะดึงออกจากกันไม่ได้
เนี่ย
อ๋อ มันดึงออกจากตัวไฟฟรี เดี๋ยวเธอถืออันนั้นขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
เพราะว่ามันกับ
ตัวเกลียวจะต้องติดไฟ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้
สาย
เนี่ย
เนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้ แล้วหัวมันจะใหญ่ๆแบบนี้ แล้วพอคุณจะดึงออกจากคานปุ๊บ หัวมันจะติดตัวยูตรงนี้ค่ะ เพราะหัวตรงนี้มันใหญ่มาก เราไม่แน่ใจว่าคุณพยายามจะดึงออกทำไม
นี่
หรือมันฟรี เธอเข้าใจป่ะ หรือมันพยายามที่จะทำให้แบบว่าพอร้านกลับมาแล้วร้านประกอบไม่ได้ เธอเข้าใจป่ะ
ใช่ อาจจะทำให้
ละเพราะว่าเราบอกว่าเดี๋ยวส่งกลับมาแล้วกันเราประกอบได้ แต่เขาบอกว่าประกอบไม่ได้ สงสัยมันคิดว่ามันจะดึงออกแล้วให้เราประกอบไม่ได้
หนึ่งสายสองอันเนี้ยแน่น
เออ
เพราะว่ามันกับ เวลาเขาหมุนจริง
ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องประกอบตรงนี้เดี๋ยวเธอประกอบจากคานจากไอตัวขาข้างบนมาถึงคานตรงนี้
อ๋อ
เพราะตรงนี้เดี๋ยวขอแจ้งเจ้าหน้าที่นิดนึงนะคะว่ามันดึงสายออกแล้วเราจะประกอบตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า
ต้อง
เราจะต้องทำสายตรงนี้ก่อนอันนี้คือของเสียเลยนะเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบให้ร้านนะคะอันนี้คือของเสียเลยนะ ขายไม่ได้เลยนะเพราะมันติดนะแล้ว มันไม่เคยเจอเคสที่สายเข้าไปติดไม่เคยเจอลูกค้าคนไหนที่ดึงสายออกจากคานบนนะเพราะว่ามันจะติดกันแบบนี้ไม่มีคนไหนเขาดึงออกอยู่แล้วนะคะ เนี่ยดูจากมือมันนะคะ ดูจากมือมันเลยเนี่ยที่มันถือไว้เนี่ยมันยังมีสายอยู่ตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงดึงออกนะคะ อ่ะ อาการประกอบนะ ใส่เกลียว มีหน้าล่ะมันถึงพยายามบอกว่ามันใส่ไม่ ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้มันบอกอะ ไม่งั้นเธอถอดเกลียวอันนั้นออกก่อนก็ได้ฟรีแล้วเอาไปใส่ตรงนั้น ไอ้นี้
ไอ ปกติเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับเกลียวตรงนี้เพราะว่ามันคนละท่อน
เดี๋ยวไม่เป็นไรก็เอาเกลียวขึ้นอันนี้เกลียวตัวนี้จะเป็นตัวที่ปรับขึ้นลงแค่นั้นนะคะเดี๋ยวล็อกเกลียวสิ เอาอีกอันนึงมาต่อหน่อยฟรี จะได้ประกอบหมดแค่ว่าตัวไฟเธอไม่ต้องประกอบเพราะมันทำ พังไปแล้วแค่นั้น ประเด็นที่สองคือเขาบอกว่าเกลียวคนละสีมันต่อไม่ได้นะคะประเด็นที่สาม เขามาทะเลาะกับร้านบอกว่าร้านไม่รับผิดชอบ ทำไมถึงไม่รับคืนร้านแจ้งว่าถ้ามันคนละสีเดี๋ยวหาตัวใหม่อ่ะเดี๋ยวหาสีที่มันเหมือนกับไอตัวเนี้ยสีทองทองเนี้ยไปให้เราอาจจะขอโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วส่งไปให้เขาเราไม่อยากมีปัญหาแล้วหลังจากนั้นเขาก็แจ้งเราว่ามันไม่ได้จริงๆทำไมคุณส่งสินค้ามาแบบมันไม่ถูกต้องส่งสินค้ามาไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามจะโวยวายแต่จริงๆแล้วอ่ะ แม่งทำพัง <laughs> พอแม่งทำพังแม่งก็อยากคืนอะไรอย่างเงี้ยระบบคือเราไม่ยอมนะเพราะสินค้าไม่ใช่ราคาถูกๆนะฮะถ้าเราเอาไปเคลมโรงงานเนี่ยเคลมไม่ได้อยู่แล้วนะ เคลมไม่ได้เลย อ่ะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ใส่ได้นะแล้วฐานก็แค่เอาอีกปลายหนึ่งมาต่อฐานแค่นั้นเองค่ะฟรีเอาลงมานิดนึง ระบบจะได้เห็น
อ๋อ
อ่ะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อุปกรณ์มันมาครบปะ
ครบ
โอเค
เนี่ยก็แค่หมุนนี่เข้าไป
ก็แค่ใส่เข้าไปตรงนี้
ใช่แล้วก็หมุนเพราะอันนี้จะหมุนไม่ได้
เออ ใส่ได้ทุกตัวนะคะ ยกเว้นไฟที่มันดึงสายออก ยกเว้นไฟที่มันดึงสายออกนะคะ ขอเรียกว่ามันเลยนะ เพราะว่าไม่โอเคเลยที่มาทำแบบนี้นะคะ ไม่โอเคเลยนะ คุณทำพังหรือคุณอาจจะพยายามทำพังเพื่อที่จะส่งกลับร้านแล้วให้ร้านประกอบไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ประเด็นที่หนึ่งในระบบแจ้งว่าประกอบไม่ได้ถึงคืนเงินนะคะ ร้านตอบเร็วทุกอย่างดีหมดเลย ประกอบไม่ได้ถึงคืนเงิน พอร้านแจ้งไปว่าอ๋อพนักงานเขาน่าจะใส่เกลียวผิดสีอ่ะ ถูกตรงประเด็นเขาเลยอ๋องั้นก็ต้องขอคืนนะ เพราะว่าคุณส่งผิดสีอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะทุกกล่องจะเป็นสีนี้หมดเลย เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างให้ดูนะ เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างให้ดู เนี่ยไม่คิดเลยว่าจะไม่ตรวจสอบก่อนส่ง แล้วก็เลยแจ้งเขาไปว่าตรวจสอบก่อนส่งทั้งหมดเลยค่ะ ให้ลูกค้าส่งวิดีโอมาดู เดี๋ยวแอดมินช่วยดูค่ะ มันไม่ส่งมา ประเด็นคือเราแจ้งถามมันไปว่าส่งกลับมาดูว่าติดปัญหาตรงไหนมันไม่ส่งมา เพราะมันรู้ว่ามันเป็นคนถอดสายตรงนี้ออกแล้วมันไปติดตัวอยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้น แจ้งว่าดิฉันอุตส่าห์ตั้งใจเนี่ยก็หาเหตุผล1,800มาขอคืน คือ พอคุณกดขอคืนเงินแล้วคุณก็แค่คืนของมาแค่นั้นร้านก็แจ้งไปแบบนี้ แล้วก็พยายามแจ้งว่าเกลียวน่ะมันไม่ถูกต้อง เราก็เลยแจ้งว่าเกลียวผิดสี ไม่ใช่จะประกอบสินค้าไม่ได้เนี่ยค่ะ เนี่ย ทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวลงไปดูว่ามันจะคนละสีจริงๆ ทุกกล่องเลย เดี๋ยวลงไปให้ดูนะคะ รบกวนระบบดูวิดีโอเราทั้งหมดนิดนึงนะคะแล้วก็เข้าไปดูในแชทได้เลยนะคะ ประกอบเป็นนะคะ แต่คือคุณส่งมาผิดคุณต้องรับผิดชอบอ่ะอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งนะคะ มาพูดแบบนี้แล้ว ร้านแจ้งว่า หากแจ้งประเด็นส่งผิดแค่เกลียวผิดพลาด เดี๋ยว หากลูกค้าจะเปลี่ยนคือใส่เกลียวกลับไปผิดสีไม่ใช่ใช้งานไม่ได้ หากต้องการคืนก็คือร้านไม่ต้องการที่จะส่งเปลี่ยนให้ แต่ว่าแค่ถามว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเกลียวไหม หากไม่เปลี่ยนก็คืนตามระบบนะคะ สินค้าจะได้ตรวจสอบประกอบไม่ได้จริงหรือไม่ เพราะระบบจะขอการประกอบอยู่แล้ว เนื่องจากใส่ว่าประกอบไม่ได้นะคะ ตามการขอคืนเงินเข้ามานะคะ แล้วก็เขาก็มาเข้าประเด็นว่าเกลียวผิดสีมันใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่เลย เพราะว่าของทางร้านทำไมร้านจะไม่รู้มันใส่ได้หรือใส่ไม่ได้นะคะวอนระบบด้วยนะคะ อันนี้คือเราขายไม่ได้แล้ว ไม่ต้องคืนเงินผู้ซื้อรายนี้นะคะ ห้ามคืนเงินนะคะ เพราะร้านไม่อนุญาตเลยนะ เพราะเขาจะต้องรับผิดชอบอันเนี้ยที่เขาดึงออก ระบบไปถามเขาด้วยว่าเขาดึงออกทำไม และเขาจะรับผิดชอบยังไงนะคะ อันนี้กล่องใหม่ปะ อ่ะกล่องใหม่ พี่จะได้ไม่ต้องลงไป อันนี้ตัวใหม่เลยนะ ตัวใหม่เลยนะ ตัวใหม่เลยนะคะ ระบบดูนะ เนี่ย อันนี้คือสีนี้ เนี่ย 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 เห็นไหมคะ เนี่ย มันเหมือนกันทุกกล่องเลยเนี่ย อันนี้คือสีออก pink gold อันนั้นคือโกเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกกล่องจะเป็นแบบนี้เลย พนักงานเราเพิ่งแจ้งเขาให้แกะให้ดูเราก็คิดว่า เอ๊ะ มันคนละสีเราก็เลยตอบเขาไปว่า โอเค พนักงานเราน่าจะใส่ผิดเพราะเขาเอาออกมาเช็คของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเข้าประเด็นนั้นเลยค่ะว่าอ๋อไม่น่าล่ะเราถึงใส่ไม่ได้ มันคือเธอฟรีเธอเข้าใจปะมันเหมือนกับแบบว่า เข้าทางมันอะมันอยากคืนอยู่แล้วอะเพราะมันแกะอันนี้ออกอะระบบต้องรับผิดชอบให้ร้านนะคะ โอเค